สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องตากข้าวนะครับ จะเป็นเรื่องปกตินะครับ เวลา ช่วงที่เราเกี่ยวข้าวเสร็จ แล้วเราจะนำข้าวไปตากเนี่ย จะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่อง ฟ้าฝนหรือพวก พายุ พวกฝนนี่จะมีประจำทุกปีครับ ไม่ว่า แถบภาคไหนหรือ ถิ่นไหน จะประสบปัญหากับเรื่องฝนตกเวลาจะตากข้าวเนี่ย ทีนี้ก็มีเพื่อนๆก็ถามมาเรื่องตากข้าว ว่าทำเวลาว่าตากไปแล้วเนี่ย ฝนมันตก จะทำยังไงในเรื่องที่ว่า จะมาตากต่อหรือยังไง อันนี้ก็ต้องดูสภาพว่ามันเปียกมากน้อยแค่ไหนนะครับ ก็คือ ปกติถ้าข้าวเราตากแดดแห้งแล้วมันโดนฝนเนี่ย โดนแบบเปียกชุ่มเลยนะครับ ตากตากไปเนี่ย ฝนมันตกมาแบบเก็บไม่ทันแบบตกแบบเปียกชุ่ม ทั่วเลยเนี่ย ก็คือแนะนำให้ไปตากแดดอีกครั้งนะครับ แต่ตากประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงนะครับ แล้วก็เก็บมา ผึ่งลม อีกวันแล้วก็ค่อยตากอีกทีนะครับ แต่ถ้าเปียกไม่มากเนี่ย ก็ตากแดดได้เลยอีกวัน ประมาณครึ่งวันนะครับ ที่ผมแนะนำแบบนี้ก็คือถ้าเปียกมากเนี่ย เอาข้าวร่มผึ่งลมจะแห้งไม่ดีนะครับ โอกาสยัง อบ อมความชื้นอยู่ ก็คือมันยังอมความชื้นอยู่ ข้าวมันจะเสื่อมคุณภาพ ในทั้งในเรื่องทั้งสีกินแล้วก็ทำเมล็ดพันธุ์นี่ มันมีปัญหาแน่นอนครับ แต่ถ้าหากแต่ถ้าหากมันเปียกมากเนี่ย แล้วตากแดดนานทั้งวันเลยเนี่ย ก็คือมันจะทำให้เมล็ดข้าวด้านในนะครับ มีการหักสูงแน่นอนครับ คล้ายๆคือเราเอาข้าวไปนึ่งให้สุกนั่นแหละครับ ก็คือหลักการลดความชื้นนี่ก็คือหลักการที่ดีนะครับ ถ้าข้าวแรกเริ่ม เนี่ยควรมีความชื้นไม่เกิน ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตากหนึ่งแดด แล้วลงมาอยู่ที่ สิบห้าถึงสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็แล้วแต่แดดนะครับ แต่ถ้าหากความชื้นสูงกว่าเนี่ยต้องทยอยลดความชื้น ลง คือเป็นช่วงสั้นๆ แล้วก็บ่อยๆครับ อันนี้ก็ ลองพิจารณาดูนะครับ ปกติข้าวถ้า อันนี้ก็มีคำถามหนึ่ง ในเรื่องการเกี่ยวข้าวถ้าเราเกี่ยวข้าวแก่เนี่ย คืออาจจะเกี่ยวไม่ทันหรือว่ายังไงเนี่ยเหตุผลก็หลายๆอย่างด้วยกัน อาจจะหารถเกี่ยวไม่ได้เพราะนั้นเนี่ย ถ้าเกี่ยวข้าวแก่แล้วจะเป็นยังไง อันนี้คือแน่นอนครับ เมล็ด ถ้าว่าไปสีนี่มันหักแน่นอน แต่ว่าในเรื่องทำเมล็ดพันธุ์เนี่ยดีนอนดีแน่นอนครับแต่ว่าเกี่ยวข้าวแก่ อันนี้ก็เป็นประสบการณ์แล้วก็ความรู้ที่ได้ถากถามกันมานะครับ ในเรื่องการเกี่ยวข้าวแก่และการตากข้าว ทำโดนฝนเนี่ยก็คืออย่างที่บอกไปข้างต้นนะครับ เรื่องลมฝนฟ้าอากาศไม่แน่ไม่นอนเพราะบ้านบ้านเรามันยังไม่มีเครื่องอบ หรือเครื่อง ที่ทันสมัย เหมือนอย่างประเทศเกาหลีหรือญี่ปุ่น หรือเหมือนอย่างเกาหลีเนี่ยอย่างผมเคยไปทำเนี่ยก็มี เทคโนโลยีทันสมัยนะครับ ครับก็หวังว่าข้อมูลนี้คงเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาที่มามาณที่นี้ด้วยครับ ผมอาจจะพูดผิดพูดถูกครับ